เบิ่งกุ้งแม่น้ำครับผม กล้องบักใหญ่เลย ร้อยสี่สิบห้าคนว่ะ เป็นกุ้งแม่น้ำใช่ไหมครับ
กุ้งแม่น้ำ
เป็นไงตัวบักใหญ่เลยครับ ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆครับผมบ่ซื้อดอก <laughs> ผมขี้ขานเฮ็ดกิน ตัวเบ้อเร่อเลยเนาะ ตัวใหญ่มีข้างนี้ก็มีครับ จักกล่องจักบาทเพิ่นน่ะแต่ว่าบ่ถามเพิ่นหรอกเพราะว่าบ่ซื้อเนาะครับ เกรงใจเพิ่น
Kalau kau nu apa lagi tu? Ambil ambil itu.
มีคนมาซื้อแล้วครับ
Okey, ambil tu songkong. Wan jam dia.
มีปูนำนะครับบ่ได้มีแต่กุ้งนะ อันนี้ปูเขาเรียกปูอะไรอะโลละร้อยเองนะครับ
อร่อย